เนี่ยทำไมต้องทำแบบสาวรัสเซียด้วยนี่นั่นถ้าสาวไทยมันไม่รุ่งก็ไปเอาจริตรัสเซียมาบ้างก็ได้นึกออกไหมคะกลุ่มตลาดบนนะคะ คือสาวรัสเซียคือ number one นะคะไม่ใช่แค่ผู้ชายประเทศเขาหรือต่างชาติหรือนะคะผู้ชายทุกประเทศเนี่ย crazy สาวรัสเซีย 20 พลังออร่ามารยาสาวรัสเซีย เขาชัดมากเรื่องนี้เขาไม่ใช่แบบ องุ่นเปรี้ยวไม่ได้อยากได้หรอกไม่ได้อยากได้สามีรวยหรอกอยากได้คนดีแต่ไม่มีจะแดกนึกออกไหมคะไม่อยากได้หรอกผู้ชายที่เป็นผู้นำนี่นั่น แต่ว่า ก็คือลึกๆก็อยากได้นะคะแต่ว่าใจมันไม่แข็งแรงนะคะเมย์จะบอกเลยว่า สาวรัสเซียสิ่งหนึ่งที่เมย์ชอบที่สุดก็คือเขาชัดเจนมากๆในเป้าหมายของเขา ถ้าเขาจะมีสามีเขาชัดเจนมากว่าสามีเขาจะต้องเป็นผู้นำเป็นคนที่ดูแลเขาได้อันนี้คือสิ่งสำคัญมีสองอย่างที่เขายึดมั่นที่สุดเลยก็คือ provider แล้วก็ leader ผู้ชายต้องเป็นผู้นำและเป็น provider นะคะเป็นคนที่อุปถัมภ์ผู้หญิงดูแลผู้หญิงนั่นเขาชัดมากค่ะ นะคะเขาชัดมากซึ่งมันจะมีคำหนึ่งของสาวรัสเซียเลยนะเขาบอกว่าถ้าผู้ชายบอกคุณว่าเป็นผู้หญิงหน้าเงิน gold digger หรืออะไรก็แล้วแต่ เขามีสองอย่าง นะคะเขามีสองอย่างเหตุผลเขามีสองอย่างคือหนึ่งไม่ได้ชอบคุณมากพอที่จะเปย์ และสอง ไม่มีเงิน นะคะนั้นไม่ต้องกลัว <laughs> เราจะไม่ยั่วยวนผู้ชายไม่มีเงินอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกลัวขนหน้าแข้งไม่ร่วงค่ะเพราะว่าขนหน้าแข้งคุณมีน้อยเกินไปนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะคอร์สมารยาโหดสัตว์รัสเซียอันดับหนึ่ง ที่ผู้ชายทั่วโลกคลั่งรักเมย์จัดเซตให้นะคะ2คอร์สเลยมารยาโหดสัตว์รัสเซียเหมาะมากเพราะเมย์สอนทั้งเรื่องบนเตียงและสอนทั้งจริตมารยาของสาวรัสเซียเรื่องบนเตียง สาวรัสเซีย number one นะจ๊ะ